ครับและแล้วครับอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้ครับของ Honda ครับนั่นคือรถใหม่ครับนั่นคือ Honda CB หนึ่งพันสามร้อย ครับหรือว่า Honda ซูโฟ นะครับ ซูโฟ นะครับ อันนี้ นิดนึงครับเดี๋ยวต้องมีคนมา มาแง่ๆกับผมนะครับเขาเรียกว่า Super Four ใช่ไหม Super Four แต่ทำไมเรียกซูโฟ คำว่าซูโฟอ่ะ คนญี่ปุ่นเขาเรียกกันครับเรียกย่อๆว่าซูโฟนะครับซูโฟ ไม่ใช่ Super Four นะครับซูโฟนะครับถ้าเรียกตามภาษาญี่ปุ่นครับอ่า โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ซูโฟนะครับ ตามจริงตระกูลหนึ่งพันสามร้อยเนี่ยมันก็มีมาแล้วล่ะแต่ว่า ไอตัวเนี้ยเขาเปิดมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าใครจำได้ย้อนกลับไปหลายปีอยู่เนาะหลายปีอยู่เนี่ย Honda CB หนึ่งพันสามร้อยเนี่ยเคยเปิดมาแล้วทีหนึ่งในประเทศไทยนะครับ โอเคครับ Honda ซี บี ขอเรียกขอเรียก Honda ซูโฟ แล้วกันขอเรียก ซูโฟ แล้วกันนะ ก็ ซูโฟ คันนี้ครับ อย่างนี้ผมเคยบอกครับว่า รถคันนี้ Honda CB หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยเคยเปิดมาแล้วที่ประเทศไทยครั้งหนึ่งครับแล้วก็หายไปเลยครับทีนี้มาใหม่ครับปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเขาเปิดใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับนี่ เรียกได้ว่า ใครสายคลาสสิกครับกรี๊ดแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับ เรียกว่าอารมณ์แบบ ญี่ปุ่นอารมณ์ญี่ปุ่นอารมณ์แบบบูชิโดมาเต็มนะครับคันนี้ นี่ครับผมนี่เห็นทีแรกนี่ผมอยากจะพูดคำนี้ครับกับเจ้านี่จริงๆครับ อันตะ คาโคอิเดสเนะ คาโคอิเดสเนะ ใครแปลไม่ออก ผมมีซับให้ข้างล่างนะครับ <laughs> เอาพูดเลยแล้วกัน มันเท่มันเท่มากนะครับ นายเนี่ยมันเท่มากนะครับเท่นะนะครับ คาโคอิเดสเนะ ญี่ปุ่นวันละคำกับ Exciter Rider ครับ แต่ว่า ไม่ใช่แค่คันเดียวครับไม่ใช่แค่ อ่ารุ่นซูโฟคันเดียวครับ มันเป็น ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ครับมีซูโฟกับซุป super bold'or นะครับ super bold'or ผมออกเสียงอาจจะไม่ถูกนะครับอ่า ตัวนี้ครับจะแตกต่างกับตัวซูโฟครับก็ตรงที่ มันมีหน้ากากนะครับหน้ากากด้านหน้านะครับเห็นไหม อ่า ตรงนี้ครับตรงนี้เขาเรียกว่า sport hard fairing ครับ ย้ำทีหนึ่งครับตรงนี้เขาเรียกว่า sport hard fairing ครับก็คือ fairing เนี่ยมันจะมีแค่ข้างบนนะครับอ่าเห็นไหม แต่ข้างล่างนี่คือเป็นแบบเปลือยนะครับเป็นแบบเปลือยขอนั่งเลย นี่ครับเป็นแบบเปลือยนะครับนี่ มันจะไม่มีไงเขาเลยเรียกว่า hard fairing ข้างบนมีแต่ข้างล่างไม่มีนะครับอ่า hard แปลว่าครึ่งๆนะครับอ่า ซึ่งสเปคเครื่องยนต์อะไรครับตัวนี้เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้เหมือนกันเลยต่างกันแค่มีหน้ากากครับมีหน้ากากหน้ากากด้านหน้ากับไม่มีนะครับโอเค อันนี้ก็จะมีช่องช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับ นี่ ตรงนู้นก็มีครับล็อกได้ด้วยนะครับ หน้าปัดนี่โอ้โห เรียกได้ว่า คลาสสิกจ๋านะครับ กลมๆสองดวงกลมๆสองดวงโอ้โหสุดยอด สุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านสเปครถกันแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าสเปครถตัวนี้ผมก็ไม่ไม่เซียนบอก บอกตรงๆว่าไม่เซียนครับ เดี๋ยวมาอ่านกันครับ Honda ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ครับ เครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ inline นะครับสี่สูบ inline เห็นไหม สี่สูบเรียงนะครับแถวเรียงนะครับ สี่สูบ inline ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ซีซีนะครับหรือว่า หนึ่งพันสามร้อย นั่นแหละนะครับตีไปเลยกลมๆ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะครับ เกียร์เป็นแบบ เกียร์เป็นแบบ manual ครับเกียร์มือคลัตช์มือหก speed นะครับหก speed เกียร์อะไรไม่ต้องดูนะครับดูแค่นี้พอ โอเคไม่มีอะไรละนะครับ ไม่มีอะไรละนะครับเครื่องยนต์สเปคเครื่องยนต์ก็มีเท่านี้แหละ เป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็นรถดิบๆอ่ะ เป็นรถดิบๆคันหนึ่งเลยครับสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์คลาสสิกเนี่ย ใครชอบเนี่ยหืมแน่นอนครับ นี่ ความเป็น ความเป็นคลาสสิกนี่มันอยู่ตรงนี้ครับอืม ผมเรียกได้ว่าแป๊บนึง คอมก่อน เป็นคอมให้เป็นบุญตูด มา คอมให้เป็นบุญตูดหน่อยนี่ ท่านั่งไม่ต้องพูดถึงนะครับแนว naked bike ครับแนว naked bike ขี่สบายสบาย หลัง หลังตรงๆมีงอบ้างเล็กน้อยนะครับ หลังตรงๆมีงอบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่โอ้โหนั่งคล่อมมาเพื่อนๆดู เพื่อนๆดูเลยนี่ มุมมองของผมนะครับมุมมองตาผมนะนี่ มาแล้วก็นึกถึงถนนนะครับว่าเป็นทางแบบภูเขาขึ้นลงภูเขาโค้งไปตามภูเขาโอ้ยโคตรฟินเลย โคตรฟินเลยอ่ะกระจกกลมด้วย กระจกกลมด้วยหือ ไฟหน้ารถก็กลม กรีด นี่แหละ นี่แหละซูโฟของจริงนะครับ ซูโฟแต่ถ้าดีเอาสี่ร้อยเข้ามาผมว่ากรีดกว่านี้นะครับ นี่แหละ นี่ นี่ มี on grip ด้วยมีอุ่นมือด้วยอ่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ มีโหมดนะครับ มี สามโหมดครับโหมดสปอร์ต เป็นคลาสสิกที่ออกแนวแบบ แอบแอบมีแบบสมัยใหม่นะครับมีโหมดด้วยโหมดสปอร์ต rain mode นะครับ แล้วก็ standard นะครับอ่า มีสามโหมดให้เลือกด้วยนะครับแหม โอเคนะครับอืม แอบโคตรสวยเลย มีมีแบบปรับ sensitive ด้วยครับ อ่า เรียกได้ เรียกได้ว่าคลาสสิกแต่ว่ามีความเป็นสมัยใหม่นะครับ ยังมีความสะดวกสบายแบบสมัยใหม่นะครับไม่ดิบไม่เถื่อนเหมือนอ่าเหมือน รถสมัยก่อนครับแต่ว่ารูปทรงเนี่ยบอกเลยใช่แน่นอน คิดถึงมาก โอเค แต่ก่อนเคยจับ ซี บี ซูโฟ อยู่นะ ซี บี สี่ร้อยนะไม่ใช่ ซี บี ตัวนี้หรอก คิดถึง ซูโฟ ย้ำอีกทีหนึ่งย้ำให้แบบ คนที่ ไม่เคยได้ยินอ่ะ นี่คือ <laughs> นี่ นี่คือ Honda ซี บี ซูโฟ นะครับ ซูโฟ <laughs> เผื่อมีใครมาดิ้น ซูโฟ นะครับซูโฟ ซี บี ซูโฟ เดี๋ยวมีบอก มัน super four มันซุปอ้าว super four แหละแต่จะออกเสียงว่าซูโฟทำไมอ่ะญี่ปุ่นอ่ะ รถเนี่ยมันญี่ปุ่นมันต้องแบบบูชิโดนะครับบูชิโดนะครับนี่ นี่ เท่นะครับ เท่ เท่ดิบๆแบบสไตล์ญี่ปุ่น ต้องอย่างนี้ครับต้องอย่างนี้ แม้ถ้ามีตังค์อยู่หกแสนนี่ผมควักจ่ายแล้วนะจริงๆอันนี้จริงๆถ้ามีตังค์หกแสนผมผมผมควักซื้อแล้วนะครับแต่ติดปัญหาคือตอนนี้มีอยู่แค่หกร้อย <laughs> ติดปัญหาคือตรงตอนนี้มีอยู่แค่หกร้อยมันไม่ใช่หกแสนอ่ะศูนย์มันหายไปหลายตัวนะครับ นี่แหละ นี่แหละสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์บูชิโดของแท้เลยนะครับ อ่า อันนี้คือ Naked Bike ครับ Naked Bike ตัวพี่เลยนะครับ Naked Bike ตัวพี่นะครับเรียกว่าเป็นคลาสสิกอ่ะ คลาสสิก คลาสสิกเลยแหละคลาสสิกเลยแหละแต่ว่ามันมีออกแบบออกแบบ อ่าสมัยใหม่เนาะมันจะมีในเรื่องของความสะดวกสบายของแบบสมัยใหม่นะครับ มีโหมดมีอะไรนะครับโอเคนี่ก็คือการรีวิวนะครับ Honda ซี บี หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หรือว่า ซี บี ซูโฟ นะครับ